ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ จะมี ส่วนหลักๆก็คือวิปปิ้งครีมค่ะ แล้วก็นม น้ำตาล เจลาติน แล้วก็กลิ่นวานิลาเล็กน้อยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราใส่ วิปปิ้งครีมลงไปได้เลยค่ะ ตามไป ใส่ทุกอย่างรวมกันไปได้เลยค่ะ ยกเว้นเจลาตินใส่สุดท้ายนะคะ รอให้เตาร้อนนิดนึง แล้วก็กลิ่นวานิลาตามทีหลัง แล้วคน รอให้ มันร้อนนิดนึง นี่ร้อนแล้วนะคะ เดือดแล้ว เราใส่เจลาตินลงไปเลยค่ะ เจลาตินนี้เราใช้เจลาตินแผ่นนะคะ เจลาตินแผ่น2แผ่น แช่น้ำเย็นนะคะ ก่อนที่จะใช้ เพราะว่าเจลาตินวันนี้ไม่ได้เอามาให้ดู เจลาตินมันจะแห้งๆ แข็งๆ เรามาแช่น้ำเย็นแล้วก็มันก็จะ soft ลงแล้วก็มาใส่ได้เลยค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆได้ค่ะ เมื่อมันเดือดแล้วนะคะ เบาไฟลง แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ กลิ่นวานิลาเราใส่สุดท้าย เพราะว่าถ้าน้ำมันเดือด กลิ่นวานิลาจะระเหยได้ง่าย ยกลงจากไฟ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็น ใส่พวกซอสช็อกโกแลตนูเทลล่า หรือว่า ช็อกโกแลตเป็นเม็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ลงไปได้เลยในตอนนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็นช็อกโกแลตพานาคอตต้าเป็นเนื้อ แต่วันนี้เราเป็นกลิ่นวานิลา plain ๆโอเคค่ะ นี่เราก็จะใส่แก้ว ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เอาเข้าไปไว้ในตู้เย็นอุณหภูมิตู้ chiller นะคะ ประมาณ1ชั่วโมง มันก็จะเซตตัว เป็นแบบ นิ่มๆ คล้ายๆวุ้น แต่เราใช้เจลาตินแทนนะคะ มันก็จะดึงๆ เหมือนเจลลี่นิดนึง แต่ว่ามันจะ soft กว่า เดี๋ยว
แค่นั้น
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องมีน้ำเชื่อมเฉพาะใช่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่